สวัสดีค่ะคุณผู้ชมข่าวแรกวันนี้ขอเริ่มต้นที่ข่าวของพระเอกหนุ่ม Nadech Kugimiya แหมแค่ได้ยินชื่อนี้ก็ตั้งตารอดูกันเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้จันจะพาไปดูหนุ่มแบรี่เขาโชว์พลังกลางป่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา งานนี้นางเอก mewnittha การันตีมาค่ะว่า พลังของพี่หมีแบร์เนี่ยออร่าแรงระดับเจ้าป่าจริง ๆ เลยนะคะ
ต้องบอกว่าหล่อเท่ทะลุแว่นกันแดดจริง ๆ เลยค่ะสำหรับพระเอกสิงห์ Nadech Kugimiya ที่มาถ่ายฉากเปิดตัวครั้งแรกกับนางเอกหนูนา mewnittha ในละครตามรักคืนใจกลาง location ป่าเขาลำนาวไพรที่จังหวัดสระบุรี กับ costume ชุดยีนสุดมิดชิด และแสงแดดที่ร้อนแรงระดับตับแทบละลาย งานนี้ผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนายังจัดเต็ม สั่งเอฟเฟกต์ smoke ทั้งควันทั้งกลิ่น แถมระดมคนร้ายอาวุธครบมือมายิงปืนบู๊กันแหลกราน แต่พระนางณเดชน์มิวก็ไม่หวั่นโชว์สปิริตนักแสดงพลังเกินร้อย acting ออกมาได้สมบทบาทที่สุด production ยอดเยี่ยมนักแสดงจัดเต็มขนาดนี้ ต้องรัวมือให้แรงๆไปเลยค่ะ
ได้กิน smoke กันตั้งแต่7 โมงเช้านะครับผมจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็วันนี้อีกตอนเช้าอีก
ถูกต้องค่ะ เป็นหนูนาลมควันแล้วค่ะ <laughs> แต่นี้เป็นการพบครั้งแรกที่เราไม่ได้ปิ๊งเขาเลยนะ เรารู้สึกว่าเขาเหมือนแบบเป็นโจรมาลากเราไปอะไรเงี้ยมาปิดปากแล้วบอก แบบมาแนวแนวผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โจรมักหน้าตาดีทุกคน ใช่ครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะฮะหวังว่าละครเรื่องตามรักคืนใจนะครับทุกคนจะได้
จะถูกใจ
รับชมกันถูกใจกันรับรองว่าสนุกนะฮะน่ารักมันแน่ๆ
ค่ะ เพราะเราก็เต็มที่แล้วก็งานละเอียดมากเลยค่ะ
ครับผมนี่
นี่